สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับสาวอิ๋วอีกคือเก่าจ้ามื้อนี้มากับเมนูเส้นคือเก่ายังเป็นเด็กเส้นอยู่จ้ามื้อนี้ก๋วยจั๊บญวนจ้าแบรนด์แซ่บบักคักจับยวน มาเด้อจ้านี่เส้นเหนียวนุ่มแฮงเบิ่งฮ้อนๆอยู่จ้าควนห่วยๆเลย เต็มถาดเต็มจานแบบนี้สองห่อเน้นๆเลยจ้านี่ฮ้อนโดนแฮงเด้อจ้านี่เส้นนี่อืมอืมแซ่บแฮงเส้นเหนียวนุ่มสุดๆ ใส่หมูยอใส่เลือด นี่แซ่บแฮงสุดๆเลยจ้ะเลือดก่อนยังไงอืมนี่จ้าแซ่บคักจับยวนที่สาวอิ๋วต้มมาสองห่อจ้าต้มแบบต้นตำรับ เพิ่นยังมีรสต้มยำนำเด้อจ้าแซ่บบ่แพ้กันจ้าจัดจ้านแฮงมาจ้าแซ่บๆกันต่อ นี่เส้นเหนียวนุ่มคักหมูยอชิ้นใหญ่ๆอืมสูตรสาวอิ๋วอะก่อนต้มเส้นสาวอิ๋วเอาเส้นไปล้างผ่านน้ำน้อยหนึ่งมันจะได้บ่เหนียวแห้งจ้ะต้มก็สุกไวเส้น คำนี้แบบเน้นหมูยอไปเลยจ้ะ เน้นๆเลย อย่าลืมเด้อจ้าผู้ใดสนใจแซ่บคักจับยวน เดี๋ยวสาวอิ๋วแปะตะกร้าไว้ให้เด้อจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่ติดตามรับชมคลิปสาวอิ๋วขอบคุณจ้า